สวัสดีครับ พี่น้องอัปเดตสภาพอากาศกันในเช้าวันนี้นะฮะวันสิ้นเดือนมีนาคมก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ และคลิปนี้เราก็มากลับมาดูแนวโน้มอากาศกันหนึ่งสัปดาห์ที่ระยะกลางกันบ้างนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้ดู คลิปคาดการณ์ระยะยาวเดือนเมษายนเดือนหน้ากันไปทั้งเดือนแล้ว ในสัปดาห์แรกนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งคือวันพรุ่งนี้ไปจนถึงวันที่เจ็ดเมษายน เรามาเริ่มกันที่แบบจำลองความกดอากาศเท่ากันหรือความดันเฉลี่ยระดับน้ำทะเลพี่น้องดูสีเอาก็ได้นะครับ เพราะอาจไปดูไอโซบาร์แล้วตามันลายนะกับการสะบัดไปสะบัดมานะครับ สีเขียวกดต่ำสีน้ำตาลกดสูงท่องไว้นะครับพี่น้องเราจะเห็นว่าในช่วงวันตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปนะฮะ จนกระทั่งถึงวันที่เจ็ดเมษายน ช่วงสายบ่ายไปประเทศไทยของเราถูกปกคลุมด้วยความกดอากาศต่ำเป็นส่วนใหญ่ เห็นไหมครับพี่น้องสีเขียวมรกตสดใสเลยทีเดียวยิ่งช่วงบ่ายนี่สดใสเลย ตอนเช้าไม่เท่าไหร่นะฮะเพราะกดต่ำยังอยู่ที่ค่ามิลลิบาร์สูง อยู่ประมาณพันกับแปดถึงพันเก้ามิลลิบาร์ยิ่งตกบ่ายไปมีการเคลื่อนเข้ามาปกคลุมของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนร่วมด้วยนะฮะความดันเฉลี่ยของหย่อมนั้นก็กดต่ำในระดับพันสี่นะฮะกับพันห้ามิลลิบาร์เลยทีเดียวนะครับต่ำนะฮะ โดยปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้มีการปกคลุมของหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนแล้วก็มักจะร้อนสมชื่ออย่างเดียว ไม่ค่อยมีการยกตัวตกของฝนจากความชื้นน้อยลงนั่นก็คือการเคลื่อนไหวของกระแสลมระดับล่าง หรือลมมรสุมที่พัดปกคลุมบ้านเรานะทุกท่านจะเห็นว่าในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเมษายน กระแสลมนั้นแม้จะมีสปีดหรือความเร็วลมระดับปานกลางนะฮะเป็นกำลังปานกลางนะฮะพี่น้องเห็นไหมครับ แต่เป็นกระแสลมที่พัดพามาจากทางด้านตะวันตกซึ่งเป็นลมจมแห้งเสียส่วนใหญ่ นะก็พัดไหลนะฮะก็เพราะว่าเขาพัดไหลหนีออกจากศูนย์กลางวนตามเข็มนาฬิกานะฮะคล้ายๆแอนตี้ไซโคลนนั่นแหละครับพี่น้อง นั่นเองนะฮะทางพื้นที่ซ้ายมือเห็นไหมครับมันวนออกมาแบบนั้น และส่วนหนึ่งตวัดเป็นลมใต้ขึ้นไปปกคลุมพื้นที่เหนือกลางอีสานและตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วยตามลูกศรสีดำ จึงทำให้ความชื้นในพื้นที่โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศไทยเรานั้น น้อยนะฮะเรียกได้ว่าร้อนล้วนๆฮะเมื่อมีความร้อนอย่างเดียวก็จะส่งผลให้อากาศขยายตัวลอยตัวได้ดีมีฝุ่นมีละอองเศษเถ้าเผาไหม้ตรงไหน เขาก็มักก็จะลอยตัวขึ้นไปบนท้องฟ้าตามกระแสอากาศในช่วงบ่ายช่วงเย็นที่เรามองเห็นคล้ายๆหมอกเกิดขึ้นด้วยสายตา หรือที่เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ฟ้าหลัวนั่นเองสัปดาห์ถัดไปนี้ก็จะเกิดฟ้าหลัวขึ้นนะครับพี่น้องในทุกบ่ายเย็น ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ของไทยตอนกลางลงไปนะถูกปกคลุมด้วยลมตะวันตกนะฮะทางด้านตะวันตกแล้วก็มีลมตะวันออกเสริมเข้าไปด้วยด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลางนะซึ่งบางวันหากลมสองทิศทางนี้ปะทะปะกันก็จะมีการยกตัวของกระแสอากาศเกิดฝนฟ้าคะนองขึ้นมาได้ โดยในภาพถัดไปเป็นการเคลื่อนไหวของลมคู่ขนานอย่างลมระดับบนนะฮะที่มีผลต่อสภาพอากาศของประเทศไทยเราทุกท่านจะเห็นว่า คลื่นกระแสลมตะวันตกนะครับพี่น้องยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือจนกระทั่งถึงภาคกลางนะฮะ แต่ก็ไม่ไม่ได้พัดยกเหมือนเดิมแล้วครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สาม แต่พอในวันที่สี่เมษายนเป็นต้นไปนะฮะจนกระทั่งถึงวันที่เจ็ดเมษายนกระแสลมระดับบนที่วนนะฮะเห็นไหมครับพี่น้องวนขวาเป็นแอนตี้ไซโคลนเกิดเป็นบริเวณความกดอากาศสูงจากทางด้านซ้ายมือแถวแถวประเทศอินเดียหรือบังคลาเทศนั้น ก็เริ่มขยับมาทางด้านขวาเข้าหาประเทศไทยนะฮะ เห็นไหมครับดังนั้นตั้งแต่วันที่สี่เป็นต้นไปบ้านเราก็จะเจอขอบลมแอนตี้ไซโคลนฝั่งขวาหรือทางด้านตะวันออกซึ่งเป็นลมฝ่ายเหนือนะฮะเหลือแต่อากาศแห้งจมถมเข้าสู่พื้นที่ราบนะ เมื่อการเคลื่อนที่ของมวลอากาศและการสะบัดพัดของลมคู่ขนานทั้งสองระดับเป็นลักษณะเช่นนี้โดยประเทศไทยทางตอนบนในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก รวมถึงภาคใต้ตอนบนนั้น จากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้าปกคลุมในพื้นที่ด้วยมิลลิบาร์ต่ำๆนะฮะ ประกอบกับกระแสลมระดับบนพัดเป็นแอนตี้ไซโคลนสาดลมฝ่ายเหนือเข้าปกคลุมทำให้อะไรครับพี่น้อง ทำให้ไร้เมฆนะฮะฟ้าใสไร้เมฆแดดแรงจ้านะฮะเหมาะเหมาะกับการทำฟาร์มเพาะปลูกฝ้าบนใบหน้าได้ดีนะแบบนี้ จึงทำให้ช่วงสัปดาห์นี้ในวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเมษายนประเทศไทยในเกือบทุกภาคมีอุณหภูมิสูงขึ้น ตั้งแต่สายไปยันบ่ายเย็นเลย สูงสุดช่วงบ่ายนะฮะบ่ายสองบ่ายสามนี่อยู่ที่ระดับสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสามองศาในบางพื้นที่ฮะ สี่สิบสามเลยนะครับในบางพื้นที่พี่น้องและด้วยทิศทางหรือแนวการพัดของกระแสลมทั้งสองระดับที่ปกคลุมในพื้นที่นะฮะ เป็นกระแสอากาศแห้งจมจากทางด้านตะวันตกเป็นส่วนใหญ่จึงทำให้ทางตอนบนในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออก ฮะแล้วก็ภาคใต้ตอนบนนะฮะการยกตัวตกของฝนนั้นทำจะทำได้น้อยมากนะฮะ เห็นไหมครับจากโมเดลปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเมษายนโล่งก็เป็นส่วนใหญ่นะครับพี่น้อง โล่งเลยโดยในพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลางลงไปนั้นยังโชคดีที่มีกระแสลมสองทิศทางพัดเข้าปกคลุมนั่นคือลมตะวันออกและลมตะวันตก ซึ่งในบางวันถ้ากระแสลมทั้งสองทิศทางนั้นเบียดปะทะกันก็จะทำให้มีกระแสอากาศดันไอน้ำความชื้นยกขึ้นนะยกขึ้นไปเป็นเมฆนะฮะ อาจจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนบังแดดและก็จนกระทั่งมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นพอคลายความร้อนได้มากกว่าพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยสวัสดีครับ